สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันวันนี้วันที่ 2 สิงหาคม 2566 นะครับ เชลซีเริ่มจะมีเป้าหมายทางเลือกนะครับ ถ้าไม่ได้ไกเซโดวันนี้ชื่อหลักๆ ก็จะเป็นไทเลอร์อดัมส์กับเอสันอวาเรสนะครับ รวมไปถึงการเปิดตัวนักเตะใหม่เลสลี่อูโกชุกูที่เดี๋ยวเชลซีจะมาตัดสินใจอีกทีว่าจะเก็บไว้ใช้หรือปล่อยยืมตัวกันแน่นะครับ เดี๋ยวเราฟังรายละเอียดกันได้เลย แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมครับ เริ่มจากนี่เลยครับใครที่กำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกๆหลานๆนะครับ ไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia เป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลยนะครับ แล้วก็ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด 12 สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลย มีการรับรองจาก WASC BC Inspection และสมศเปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten 1 ถึงเกรด 12 หรือว่าอนุบาล 1 ถึงม 6 ติดต่อทางเพจหรือโทรที่เบอร์ 0819294229 ได้เลยนะครับ เจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันนะครับ ไปจัดที่ร้าน Kodcool Perfume ได้เลยครับ Shopee Lazada TikTok มีหมดเลย เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็ม มีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่นครับ Dior Chanel Jo Malone มีครบเลยนะครับ ก็สอบถามเจ้าของได้เป็นแฟนเชลซีจะเอาน้ำหอมไปทำงาน ไปออกกำลังกายหรือไปหาสาวๆนะครับ ก็สามารถติดต่อไปสอบถามได้ ใน Shopee มีโค้ดส่วนลดจากช่อง Peter Boat ด้วยนะครับ สั่งครบ 1,000 บาท ลด 100 บาทนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด ฝากไปอุดหนุน Kodcool Perfume กันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีสปอนเซอร์เจ้าใหม่มาเพิ่มนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่เรื่องของดูซานวลาโฮวิชกับโรเมลูลูกากูนะครับ มีอัปเดตกันต่อเนื่องจากจานลูก้าดิมาซิโอนะครับ คนนี้เป็น tier หนึ่งสายฟุตบอลอิตาลีจากสื่อสกายอิตาเลียนะครับ บอกว่าเชลซีกับยูเวนตุสก็เดี๋ยวจะมีการติดต่อกันเพิ่มเติมนะครับ อยากจะคุยให้มันมีแนวโน้มที่จะบรรลุข้อตกลงกันมากกว่าเดิมสำหรับดีลสลับขั้วดูซานวลาโฮวิชกับลูกากู ตอนแรกเนี่ยยูเวนตุสแบบโอ้โห อยากได้เงินส่วนต่างแบบโอเวอร์มากครับ 50 ล้านยูโร แต่ยูเว่ก็คิดว่าเชลซีไม่ยอมจ่ายหรอก rate นั้นก็พยายามลดลงมาเหลือ 40 ล้านยูโร หรือว่าประมาณ 34.4 ล้านปอนด์แต่เชลซีก็ยังแบบไม่น่าจะสู้ rate นั้นอยู่ดีครับ ถ้าเชลซีคิดจะแลกตัวและมีการเพิ่มเงินส่วนต่างเนี่ยเชลซีน่าจะคุยให้ถูกกว่า 34.4 ล้านปอนด์เพราะฉะนั้นตัวเลข rate เท่านี้เชลซีไม่ยอมจ่าย น่าจะต้องถูกกว่านี้ ดีลเนี้ยจะหวังแค่ทางยูเวนตุสหวังแค่ทางเชลซีหรือตัวนักเตะอย่างเดียวไม่ได้ ต้องอาศัยเอเย่นคนกลางในการช่วยเจรจาทั้งสองฝ่ายด้วย ซึ่งใจของลูกากูตอนนี้อยากย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสแล้วนะครับ สงสัยอยากไปมีบ้านที่นู่นนะฮะ แล้วก็มีการบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับยูเว่ไปแล้วด้วยนะครับ ตกลงสัญญาส่วนตัวก็คือเซ็นกัน 3 ปีนะครับ แล้วก็มีออปชั่นขยายเพิ่มได้อีก 1 ปี รวมเป็น 4 ปี เรียกว่าโอ้โห ใจไปอยู่ยูเว่แล้วนะครับ ตกลงสัญญาล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ ดิมาซิโอบอกว่าดีลนี้ถ้าตกลงกันได้ น่าจะ win-win ต่อทุกฝ่าย ฝั่งยูเว่จะได้เงินกลับมาเล็กน้อย ชดเชยรายได้ที่สโมสรไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในซีซั่นหน้า แล้วก็ไม่ต้องไปหากองหน้าคนใหม่ด้วย ได้นักเตะที่มีประสบการณ์เคยคว้าแชมป์เกาโชเซเรียอามาแทนที่ ส่วนเชลซีมุมที่ win ก็คือ ตัดปัญหาขายขาดลูกากูได้สักที จบไปเลยปัญหานี้ไม่ต้องไปหวังไม่ต้องไปลุ้นจ่ายค่าเหนื่อยในระยะยาว ตัดขาดไปเลยนะครับ แล้วก็ได้วลาโฮวิชมาใช้งานด้วยนะครับ ทางดิมาซิโอก็เลยมองว่า win-win ต่อทุกฝ่าย ฝั่งของฟาบริซิโอโรมาโน่ครับเขาก็รายงานในคลิปช่องตัวเองนะครับ บอกว่าเดิมทีเนี่ยเชลซีเคย say no นะครับหรือว่าไม่เอาสำหรับโอกาสที่จะแลกตัว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเชลซีไม่ชอบนักเตะนะ เพราะว่ามีใครสักคนในบอร์ดเชลซีที่ชื่นชอบในตัวดูซานวลาโฮวิชมากๆนะครับ ก็ดูแล้วก็คงหนีไม่พ้นชื่อของพวกพอลวินสแตนลีย์ลอเรนซ์จวหรือว่าโจชิล3คนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้กลับมาให้สนใจออปชันนี้อีกครั้ง เพราะว่าจริงๆเชลซีอยากจะขายลูกากูให้ลีกซาอุแต่ลูกากูมันไม่ไปนะครับเชลซีก็เลยต้องทำยังไงก็ได้เพื่อหาทางตัดขาดลูกากูก็เลยยอมคุยกับยูเวนตุสเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ ซาอุจริงๆให้เงินดีมากยูเวนตุสให้เงินน้อยกว่าแต่ยูเวนตุสดูจะเป็นทางเลือกที่เป็นไปได้สำหรับลูกากูเชลซีขอแค่หาทางขายออกไปให้ได้ ก็เลยสนใจไอเดียจากยูเวนตุสนะครับแต่ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมของดิมาซิโอที่บอกว่า ไม่ว่าเชลซีจะได้ดูซานวลาโฮวิชมาหรือเปล่า ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ยังไงก็ตามซัมเมอร์นี้จะขายลูกากูให้ได้ เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่เชลซีจะยอมจ่ายเงินค่าตัวบวกลูกากูเพื่อขอแลกวลาโฮวิชมีโอกาสนะ แต่ตัวเลขจะไม่ใช่ 34.4 ล้านปอนด์เชลซีมองว่าควรถูกกว่านั้น หรือเชลซีอาจจะไม่เอาวลาโฮวิชเลยก็ได้ แต่จะขายลูกากูแยกให้กับทางยูเวนตุสแล้วยูเวนตุสค่อยไปขายดูซานวลาโฮวิชให้ทีมอื่นแทน โอกาสนี้ก็มองข้ามไม่ได้ ต้องบอกว่าทิศทางกระแสสื่อต่างประเทศเนี่ยเรียกว่าเสียงแตกกันเยอะมากครับ ทาง account แฟนเชลซีต่างประเทศที่ชื่อว่า PYS มีคนติดตามหลายแสนคนเลย เขาตั้งโพลเรื่องนี้เหมือนกันว่า คิดยังไงถ้าสมมตินะค่าตัว 30 ล้านปอนด์กลมๆ ไม่ใช่ 34.4 นะ 30 ล้านปอนด์กลมๆ บวกกับลูกากู เพื่อขอแลกดูซานวลาโฮวิช มีคนเข้ามาโหวต choice นี้นะครับโหวตโพลเนี้ย 16,200 คน เห็นด้วย 52.3% ไม่เห็นด้วย 47.7% ถือว่าสูสีมากๆ ค่อนข้างเสียงแตกทีเดียวนะครับแฟนช่องปีเตอร์โบ๊ทคิดเห็นยังไง ลองแสดงความเห็นกันมานะครับ ในมุมผมถ้าเกิดเจรจาลดค่าตัวให้มันถูกได้มากกว่านี้ ผมว่าก็ไม่ได้แย่นะครับ เหตุผลก็บอกไปแล้วนะครับว่าเราไม่รู้ว่าอาร์มันโดโบรยาจะยังไง เพราะจนถึงตอนนี้ยังซ้อมแบบจริงจังไม่ได้เลย ยังเจ็บ ACL อยู่เลยนะครับ คือใกล้หายแล้วล่ะ แต่ยังไม่พร้อม ยังไม่ใกล้เคียงสำหรับการกลับมาลงเล่นใช่ไหมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์นิโคลาแจ็กสันต้องไปเล่น African Cup of Nations 2023 เราจะไม่เหลือกองหน้าเลย สมมติถ้าเกิดแจ็กสันไม่อยู่แล้วโบรยาเล่นไม่ได้ขึ้นมา ถ้าเกิดอาการบาดเจ็บมันรบกวนเขาขึ้นมา จะทำยังไงล่ะถ้าเอาเอ็นคุณครูไปเล่นเป็นกองหน้าอ้าวกลางรุกไม่มีคนเล่นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ซีเรียสถ้าเกิดจะเอาดูซานวลาโฮวิชมา แต่ผมแสดงความเห็นไปแล้วว่าจริงๆผมก็ชอบดูซานวลาโฮวิชนะครับ แต่ดูฟอร์มนิโคลาแจ็กสันแล้วเนี่ยผมพูดเลยวลาโฮวิชมาก็ไม่การันตีว่าจะเป็นตัวจริง คือถ้าเกิดแจ็กสันเล่นได้แบบตอน pre-season นะ ถ้าเปิดซีซั่นมาจริงๆยังเล่นได้แบบนี้โอกาสตัวจริงเชลซีค่อนข้างสูงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าดีลนี้จะลงเอยยังไงนะครับ ส่วนคนที่ลงเอยแน่นอนแล้วครับก็คือลีวายโควิลนะครับอยู่กับเชลซีต่อแน่นอนค่อนข้างจะ 100% แล้วนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ยืนยันว่าลีวายโควิลต่อสัญญาระยะยาวกับเชลซีนะครับจนถึงปี 2029 บรรลุข้อตกลงไปเมื่อวันจันทร์แล้วก็เซ็นไปเมื่อวานนี้ แล้วก็จากนั้นไม่นานครับลีวายโควิลก็โพสต์ Instagram อำลาไบรตันเลยจ้านะครับบอกคร่าวๆผมแปลคร่าวๆนะครับก็บอกประมาณว่าภูมิใจที่ได้มีส่วนเล็กๆกับทีมในซีซั่นก่อนขอบคุณทางแกรมพอตเตอร์ที่ให้โอกาสได้เล่นในพรีเมียร์ลีกที่ให้โอกาสครั้งนี้ขอบคุณแฟนบอลที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ท้ายที่สุดขอบคุณโรเบโตเดแซบีที่ทำให้ตัวเขามีมุมมองฟุตบอลที่ต่างออกไปอารมณ์ประมาณว่าจะไม่ได้กลับไปไบรตันชัวร์แล้วนะครับต่อสัญญากับเชลซีแล้วก็เลยโพสต์อำลาไบรตันแบบนี้เลยนะครับก็เป็นการยืนยันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับสื่อไปถามมาริซิโอ โปเชติโนด้วยครับว่าบทบาทของลีวายโควิลจะเป็นยังไงนะครับพอชบอกว่า ผมก็อยากรู้จักโควิลให้มากยิ่งขึ้นนี่คือคนที่มีพรสวรรค์มีบุคลิกภาพที่ยอดเยี่ยมเราจะพยายามช่วยเขาปรับปรุงในทุกด้านนะช่วยให้ผ่อนคลายผมมีความสุขที่ได้ร่วมงานกับโควิลแต่ไม่มีอะไรที่จะการันตีตำแหน่งที่เชลซีได้ ตอนนี้ผมคิดว่าเขาพร้อมลงเล่นเรามีการคุยกันแล้วแต่ผมก็ยืนยันกับโควิลไปเช่นกันว่ามีความเป็นไปได้ที่เขาจะต้องแข่งขันเพื่อแย่งตำแหน่งในทีมมีแนวโน้มสูงที่เขาจะได้เล่นก่อนนะเพราะว่าเซนเตอร์เท้าซ้ายด้วยกันอย่างเบอร์โนบาเดชิลกำลังบาดเจ็บก็เลยมีโอกาสลงสนามมากขึ้นแต่ผมก็พูดตรงๆเลยว่าเมื่อบาเดชิลหายกลับมานี่จะเป็นคู่แข่งทางตรงของลีวายโควิลทั้งคู่ต้องแข่งขันกันซึ่งผมพร้อมให้โอกาสทุกคนลงสนามคนที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเชลซีได้คนนั้นต้องมีความสามารถเหมาะสมเท่านั้นนะครับก็ยืนยันชัดเจนก็แบ่งแยกบทบาทกันดีนะครับผมว่า ดูทรงแล้วเนี่ยเจ้าหนูบาเชียฮัมฟรีหรือไม่ก็เทรเฟอร์ชาโลบาคนใดคนหนึ่งก็ต้องออกไปชาโลบาอาจจะขายขาดก็ได้หรืออาจจะยืมตัวก็ได้นะครับสัญญายังไม่ใกล้หมดบาเชียฮัมฟรีอาจจะปล่อยยืมตัวก็ได้แม้ว่าช่วง pre-season จะเล่นได้ดีเกินคาดมากๆก็ตามก็อาจจะมองเซนเตอร์ตัวซ้ายเป็นลีไวโควิลกับบาเดชิลเซนเตอร์ตัวขวาก็จะเป็นเตียโกซิวากับอักเซลดีซาซีที่ไปเซ็นสัญญาเข้ามาใหม่อยู่ที่เชลซีมองว่า5คนพอไหมถ้า5คนพอก็โอเคปล่อยยืม ฮัมฟรีกับชาโลบาหรือขายขาดชาโลบาได้แต่ถ้าเกิดมองว่าไม่พอซิวาอายุ39ย่าง40ก็อาจจะเก็บคนใดคนหนึ่งระหว่างฮัมฟรีกับชาโลบาไว้เป็นตัว standby ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟก็ได้เช่นกันนะครับอ่ะอันนี้คือบทบาทของเซนเตอร์นะครับ ทีนี้ครับไปดูกันที่เรื่องของ มอยเซสไกเซโดนะครับตัวละครคนหนึ่งที่มีข่าวกับเชลซีมาอย่างยาวนานขอดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ คือเราไม่ได้หงุดหงิดในตัวไกเซโดนะครับเพราะว่าไกเซโดใจเขาอยากมาอยู่เชลซีใจจะขาดและเขาอยากมาอยู่กับเรามากๆไอ้ที่หงุดหงิดคือไบรตันนะครับแล้วก็ เมื่อวานนี้นะครับมีรายงานจากชาลีฮัฟเฟนเดนนะครับเป็นนักข่าวฟรีแลนซ์นะครับสายไบรตันเขาบอกว่ามอยเซสไกเซโดได้แจ้งกับแฟนบอลในงานเลี้ยงประกาศรางวัลของสโมสรครับว่าต้องการย้ายออกจากทีม ซึ่งในงานนี้ไกเซโดได้รางวัลแข้งแห่งปีสโมสรจากการโหวตกันเองของเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับไกเซโดก็พูดในงานเลี้ยงฉลองครับบอกว่าผมต้องขอบคุณทุกคนและทุกสิ่งจากแฟนบอลเลยนะครับพวกคุณเนี่ยคอยสนับสนุนพวกเราในทุกเกมผมมีความสุขมากๆถ้าไม่มีการสนับสนุนจากพวกคุณเราก็คงทำแบบนี้กันไม่ได้จากนั้นครับก็มีคนถามไกเซโดแบบตรงๆเลยครับว่าจะย้ายทีมจริงหรือเปล่าไกเซโดก็ยอมรับตามตรงนะครับว่าเป็นความจริงที่เขาอยากจะย้ายทีมแต่ปฏิเสธที่จะพูดเมื่อโดนถามถึงข่าวกับเชลซีนะครับเพราะฉะนั้นในตัวนักเตะเขายืนยันชัดเจนมานานแล้วครับว่าอยากมาอยู่กับเชลซีนะครับแม้จะไม่ได้พูดตรงๆก็เถอะแต่ว่ายืนกรานชัดเจนนะครับแล้วก็แจ้งกับไบรตันไปหลายรอบแล้วครับว่าอยากย้ายไปอยู่กับเชลซีแต่ว่าไบรตันแม่งก็จะโกงร้อยร้อยร้อยคือจะเอาเงิน100ล้านปอนด์อย่างเดียวซึ่งนี่คือสาเหตุที่ทำให้ยังตกลงค่าตัวกันไม่ได้แต่ทีนี้ครับใช่ว่าเชลซีก็จะแบบ หมกมุ่นหรือว่า ฝังใจอยู่กับไกเซโดเพียงแค่คนเดียวก็มีทางเลือกอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาเหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้นะครับมีรายงานจากทอมรอดดี้ tier 2สายลอนดอนจากสื่อ The Times นะครับบอกว่าเชลซีกำลังรวมชื่อเป้าหมายอื่นๆเพื่อเป็นทางเลือกรองในกรณีที่พลาดคว้าตัวมอยเซสไกเซโดโดยชื่อที่ทุกคนอาจจะได้ยินมาเป็นสัปดาห์แล้วก็คือโรมิโอลาเวียจากเซาท์แฮมป์ตันซึ่งจะต้องแข่งกับลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอรอบ2ไปแล้วด้วยไม่รู้ว่าจะปิดดีลก่อนเชลซีไปร่วม hijack ได้หรือเปล่าแต่ก็มีชื่ออื่นๆเพิ่มขึ้นมาเช่นกันนะครับทอมรอตตี้บอกว่าเชลซีสนใจคนในภาพนี้ด้วยครับไทเลอร์อดัมส์ของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเชลซีกำลังชั่งใจนะครับว่า ไทเลอร์อดัมส์ของลีดส์เนี่ยน่าสนใจหรือเปล่า รวมไปถึงกำลังพิจารณาเอ็ดสันอัลวาเรสของอาแจ็กซ์ด้วยคนนี้เคยมีข่าวกับเชลซีมานานแล้ว กลับมามีข่าวอีกรอบ แล้วก็จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ตัดชื่อของกาบรีเบกาของเซลตาบิโกออกไป แต่เอาจริงๆเบกาไม่น่ามานับรวมครับ เพราะว่าเขาไม่ใช่ตัวรับ แต่ว่าอัลวาเรสกับไทเลอร์อดัมส์เนี่ยอันนี้ตัวรับชัดเจนโรมิโอลาเวียก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรับเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ใช่สายตัดเกมนะครับสำหรับอดัมส์กัปตันทีมชาติสหรัฐเนี่ยทอมรอตตี้บอกว่าเหมือนนักเตะจะมีค่าฉีกสัญญาด้วยครับ คือตอนอยู่พรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่ได้มีค่าฉีกสัญญา แต่พอลีดส์ยูไนเต็ดตกชั้นไป เกิดออปชั่นที่ทำให้มีค่าฉีกสัญญาขึ้นมาทันที ซึ่งไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจ่ายเงินก้อนนั้นคือคุณเซ็นได้เลย แล้วก็ตอนนี้นักเตะวัย 24 ปีเนี่ยกำลังฟื้นฟูอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริง ไม่ได้หนักนะ แต่ก็จะฟิตไม่ทันแมตช์เปิดฤดูกาลแชมเปี้ยนชิพในวันอาทิตย์นี้นะครับ แต่ย้ำอีกทีไม่ได้หนักนะครับ ถ้าเชลซีอยากเอาน่าจะต้องฉีกสัญญาไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ส่วนเอสสันอัลวาเรสเนี่ยเชลซีเคยยื่นข้อเสนอในช่วง deadline ซัมเมอร์ก่อนตอนที่โทมัสทูเคิลยังคุมเชลซีอยู่เลย ยื่นไป 40 ล้านปอนด์แต่อาแจ็กซ์เขาไม่ขาย มองว่ามันกระทันหันเกินไปมันฉุกละหุกเกินไปก็เลย ตัดสินใจไม่ได้ปล่อยอัลวาเรสให้กับทางเชลซี ถ้าเชลซียื่นไปเร็วกว่านั้น อาจจะปิดดีลเอสสันอัลวาเรสไปแล้วตอนนั้นก็ได้นะครับ ทีนี้ครับถามว่าทั้งคู่น่าสนใจไหม คือ จริงๆกองกลางตัวรับในพรีเมียร์ลีกยังมีชื่อคนอื่นด้วยอย่างเช่นชีคดูกูเร่ของพาเลส ชูอาปารินยาของฟูแล่มแต่ 2 คนนี้ไม่มีข่าวกับเชลซีกลายเป็นโผล่ชื่อ 2 คนนี้เข้ามานะครับอ่ะในมุมของไทเลอร์อดัมส์นะครับสถิติการตัดเกมฤดูกาลก่อนดีมากนะครับก็เรียกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของพรีเมียร์ลีกเหมือนกันแม้ว่าลีดส์จะตกชั้นก็ตาม เรียกว่าแบกแดนกลางของทีมเหมือนกันนะไทเลอร์อดัมส์เนี่ยความพยายามในการจะเข้าปะทะเนี่ยสูงพอๆกับมอยเซสไกเซโดแต่ว่าความแม่นยำเนี่ยจะเป็นรองไกเซโดนิดๆไกเซโดเนี่ยความแม่นยำประมาณ 78 ไทเลอร์อดัมส์ประมาณ 75 แต่ก็เป็นตัวเลขที่ใกล้เคียง เพียงแต่ว่าในเรื่องของการมีส่วนกับเกมการเชื่อมบอลพวกนี้ไกเซโดก็จะดีกว่าถ้าว่ากันตามตรงก็คือไกเซโดเก่งกว่าแหละ แต่ถ้าอดัมส์ราคาถูกกว่า ซึ่งเราไม่รู้นะว่าเท่าไหร่อาจจะ 30 40 ล้าน 50 ล้าน อันนี้ไม่มีใครทราบ แต่ราคาถูกกว่าไกเซโดครึ่งต่อครึ่งแน่นอน ถามว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไหม ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าดูจากผลงานปีที่แล้ว คือเราจะมองแค่ว่าทีมนักเตะตกชั้น ถ้าเก่งจริงคงไม่ตกชั้นหรอก เรามองแบบนั้นก็คงไม่ได้ครับ เพราะว่าในอดีตก็เคยมีหลายๆ คนที่ตกชั้นแล้วก็เก่งจริง อย่างเช่นแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลแอรอนแรมสเดลของอาร์เซนอลผู้รักษาประตูที่ตกชั้นแล้วเก่งก็มีนะครับ อย่าเพิ่งไปดูถูก อย่าเพิ่งไปมองข้ามเขา ก็ใช้ได้นะครับ แต่จะดีเพียงพอเป็นตัวจริงให้เชลซีไหม อันนี้ยังไม่ทราบ ส่วนเอสสันอาวาเรสเนี่ยจะเป็นกองกลางตัวรับที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะคือก็เป็นตัวตัดเกมเหมือนกันสถิติการตัดเกมก็ใช้ได้เหมือนกันแต่เอสันอัลวาเรสจะค่อนข้างมีวิธีในการตัดเกมที่ต่างกับไทเลอร์อดัมส์นะครับคือไทเลอร์อดัมส์เนี่ยตัวไม่สูงแต่มีความคล่องบีบไป pressing วิ่งตัดเกมได้ส่วนเอสันอัลวาเรสจะเป็นแนวยืนดักรอ tackle ในโซนของตัวเองรูปร่างของเขาค่อนข้างสูงใหญ่ถ้าคุณถามถึงความคล่องตัวไทเลอร์อดัมส์คล่องกว่าบีบไป pressing ได้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดคุณถามถึงสรีระสูงใหญ่ช่วยลูกกลางอากาศได้เอสันอัลวาเรสก็จะดีกว่าเหมือนกันจากที่เคยดูฟอร์มมาทั้งคู่นะครับจริงๆก็มีของแหละนะครับแต่ถ้าถามผมนะให้เลือกระหว่าง2คนนี้ เอสันอัลวาเรสเนี่ยหน่วยก้านดีเลยแต่ผมติดอย่างเดียวคือเคยไปดูฟอร์มมาผมว่าความคล่องตัวค่อนข้างน้อย นะครับความทะมัดทะแมงค่อนข้างน้อยการพลิกจากหันหน้าเป็นหันหลังในการวิ่งตามคู่ต่อสู้เนี่ยค่อนข้างน้อยก็เลยมีข้อสังเกตเล็กๆว่าเอ๊ะถ้ามาพรีเมียร์ลีกจะตาม speed บอลพรีเมียร์ลีกที่มันค่อนข้างเร็วทันหรือเปล่าจุดนี้เป็นจุดที่ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันแต่ก็ไม่แน่หรอกนะครับอาจมาแล้วจะเล่นดีก็ได้นะครับคุณดูอย่างตอนเนมันยามาติชเนี่ยตอนอยู่เบนฟิก้าดูมาติชเล่นกับเบนฟิก้าก็ไม่ได้เป็นคนทะมัดทะแมงมากแต่มาอยู่พรีเมียร์ลีกเล่นกับเชลซีก็เล่นเทพได้เหมือนกันก็จุดนี้ก็อย่าเพิ่งไปดูถูกเขาแต่แค่ว่าตั้งข้อสังเกตไว้เฉยๆจริงๆถ้าถามผมถ้าเลือกได้ ระหว่าง2คนนี้ รวมถึงมีชื่อของโรมิโอลาเวียเพราะว่าอาจจะเลือกเป็นไทเลอร์อดัมส์ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ผมชอบคนที่เอามาตัดเกมจริงๆเพราะว่าแดนกลางเชลซีตอนนี้มีปัญหาเรื่องของการเบรกเกมคู่ต่อสู้ตรงกลางสนามส่วนลาเวียตัดเกมได้ไหมก็ตัดเกมได้แต่ไม่ได้เทพมากให้คิดแบบนี้ลาเวีย tackle สำเร็จ65อดัมมัน75นะครับแล้ว2คนนี้ตกชั้นเหมือนกันนะครับส่วนเดคเคนไรส์80ไกเซโด78อันนั้นก็จะเป็นของพรีเมียมที่ราคาแพงขึ้นไปแฟนเชลซีชอบคนไหนอยากได้คนไหนก็ลองแสดงความเห็นกันมาได้จริงๆถ้าไม่ได้ไกเซโดแล้วไปเอาใครจะอดัมหรืออัลวาเรสผมก็โอเคหมดนะเอาจริงๆนะเพราะอย่างน้อยก็เป็นการเซ็นกลางรับอาชีพเข้ามาช่วยเชลซีสักคนหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหวยจะไปออกที่ใครนะครับทีนี้ครับเมื่อวานนี้เชลซีเปิดตัวกองกลางตัวรับคนใหม่ด้วยนะครับนี่เลยนะครับเลสลี่อูโกชุกวูนะครับมิดฟิลด์ตัวรับจากสโมสรแรนส์ค่าตัวสื่อบอกว่าประมาณ 23.5 ล้านปอนด์นะครับเซ็นสัญญายาว 7 ปีพร้อมออปชั่นขยายสัญญาได้อีก 1 ปีจุดนี้ชวนแปลกใจเหมือนกันเพราะว่า UEFA เพิ่งออกกฎว่า ตามเรื่องของ Financial Fair Play เนี่ย ห้ามลงบัญชีสัญญาเกิน 5 ปีแต่ทำไมเชลซียังเซ็น 7 ปีได้อยู่มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่ากฎของยูฟ่าประกาศแต่ยังไม่ได้เริ่มบังคับใช้แบบ Official หรือไม่ก็บังคับใช้แล้วในเชิงห้ามลงบัญชีเกิน 5 ปีแต่เชลซีแค่อยากเซ็นยาวเฉยๆเพื่อหวังใช้นักเตะยาวๆคือไอ้ไม่เกิน 5 ปีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าห้ามเซ็นนักเตะเกิน 5 ปีนะคุณจะเซ็น 6 7 8 ปีก็เซ็นได้แต่ในเชิง Financial Fair Play คือลงบัญชีได้ไม่เกิน 5 ปีเฉยๆนะครับซึ่งจุดนี้เรายังไม่ทราบว่าเพราะอะไรแต่เชลซีเซ็นโคตรยาวเลยนะครับเกี่ยวกับดีลนี้ครับทางพอลวินสแตนลีย์นะครับแล้วก็ลอเรนซ์จวตนะครับผู้บริหารเชลซีก็บอกว่าพวกเราดีใจที่ได้อูโกชุกูมาอยู่กับทีมเขาเป็นนักเตะอายุน้อยที่ทำผลงานได้น่าประทับใจ เล่นได้เยี่ยมในลีกเอิงแล้วก็มีศักยภาพที่จะพัฒนาต่อยอดได้ในอนาคตพวกเรายินดีจริงๆที่เขาย้ายมาเขาจะร่วมซ้อมกับเราที่สหรัฐซึ่งจะร่วมซ้อมกับทีมได้อย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับในแถลงการไม่ได้มีบอกว่าจะเก็บไว้ใช้หรือจะยืมตัวทีนี้ครับเมื่อวานนี้มีสัมภาษณ์ของมาริซิโอ โปเชติโนมีแถลงข่าวก่อนที่จะเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เตะวันพรุ่งนี้เช้านะตอน 7:30 น.พอชโดนถามหลังจากที่จริงๆเนี่ยเกมที่ชนะฟูลแลมพอชบอกไปแล้วว่าจะปล่อยยืมตัวแต่พอโดนถามรอบใหม่เมื่อวานนี้เหมือนกับ เริ่มลังเลนะครับพอชบอกว่า เมื่อวานนี้คือวันที่อูโกชูกูลงซ้อมกับเราครั้งแรกเขาเป็นนักเตะอายุน้อยแล้วก็มีพรสวรรค์เราไม่รู้ว่าอูโกชูกูจะมีโอกาสได้ลงเล่นในเกมเจอกับดอร์ทมุนด์ไหมแต่เราจะประเมินอีกทีตอนนี้คือเวลาที่เราจะประเมินเขาจนจบตลาดซื้อขายแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีว่าจะอยู่กับเชลซีต่อไปหรือจะไปยืมตัวเก็บประสบการณ์ก่อนเรียกว่าอนาคตของอูโกชูกูเนี่ยคือโอเคตอนแรกมีข่าวว่าจะปล่อยยืมตัวไปอยู่สตราสบูร์กนะครับสโมสรลูกของเชลซีในฝรั่งเศสแต่บางทีพอชอาจจะรอดูจนถึงช่วงท้ายตลาดก่อนก็ได้ว่าสมมุตินะ ได้กลางรับตัวเทพเข้ามาสักคนหนึ่ง แล้วคอนเนอร์กาลาเกอร์เกิดเปลี่ยนใจย้าย ก็อาจจะ ใช้กลางรับใหม่เป็น ตัวใหม่ที่ซื้อมากับอูโกโชกูเป็น backup แบบนี้ก็ได้และมิดฟิลด์ตัวส่งบอลก็จะเป็นเอนโซกับทางอันเดรซานโตสแบบนี้ก็ได้แต่สมมติถ้าเกิดเซ็นกลางรับใหม่และคอนเนอร์กาลาเกอร์มุ่งมั่นตั้งใจจะอยู่กับเชลซีต่อ เท่ากับว่าคุณมีมิดฟิลด์สายไล่บอล2คนและแม้กาลาเกอร์จะไม่ใช่คนที่ tackle ดีก็ตามแต่ก็เป็นคนขยันดูแล้วพอชน่าจะใช้กาลาเกอร์ในบทบาทนี้ถ้าเกิดกาลาเกอร์อยู่ต่อก็อาจจะปล่อยยืมตัวอูโกชุกูอารมณ์แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถือว่าทิศทางเปลี่ยนนะตอนแรกคือจะปล่อยยืมค่อนข้างแน่อันนี้เดี๋ยวรอดูฟอร์มเพิ่มเติมก่อนแล้วก็ตลาดยังเหลืออีกประมาณ1เดือนเต็มๆนะครับก็เดี๋ยวค่อยตัดสินใจว่าจะปล่อยยืมตัวหรือเปล่านะครับแล้วก็พอชโดนถามถึงอนาคตของ นักเตะนะครับพวกนักเตะดาวรุ่งอย่างอันเดรซานโตสอย่างเชซาเร่คาซาเดพวกนี้ด้วยนะครับพอชก็บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องรอประเมินอีกทีเดี๋ยวจบ pre-season เนี่ยจะนั่งคุยกับผู้บริหารคุยกับพวกพอลวินสแตนลีย์คุยกับลอเรนซ์สจ๊วตนะครับว่าจะเอายังไงดีว่าจะให้นักเตะคนไหนอยู่ต่อนักเตะคนไหนปล่อยยืมตัวตอนนี้ยังไม่ได้ปิดกั้นใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับอนาคตเนี่ยดิมาซิโอบอกว่าซานโตสน่าจะได้อยู่ต่อแน่แต่คาซาเดมีโอกาสยืมตัวฟาบิซิโอโรมาโนก็บอกเหมือนกันครับว่าเลสเตอร์อยากยืมตัวเหมือนเดิมกุนซือเอนโซมาเรสกา request เองแต่แผนของเชลซีตอนแรกก็คือถ้าจะปล่อยยืมตัวอยากปล่อยยืมในพรีเมียร์ลีกมากกว่าเพียงแต่เลสเตอร์ตกชั้นไปเล่นเดอะแชมเปี้ยนชิพไงเชลซีก็เลยไม่มั่นใจว่า จะ work หรือเปล่าเพราะว่ามาตรฐานของแชมเปี้ยนชิพมันก็จะต่างกับพรีเมียร์ลีกพอสมควรนะครับก็เดี๋ยวมาดูว่าเชลซีมันต้องลุ้นนะอย่างแรกอยู่ต่อหรือยืม ถ้าอยู่ต่อก็อยู่ต่ออาจจะเป็น backup ตำแหน่งกองกลางตัวรุกก็ได้หรือถ้าเกิดปล่อยยืมจะ หาทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกก่อนไหมหรือจะยอมปล่อยไปเลสเตอร์ก็ได้จุดนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับสำหรับเชซาเร่คาซาเดแต่ผมว่ามีโอกาสปล่อยยืมสูง ไปเก็บเวลเพิ่มเติมก่อน เพียงแต่ซานโตสเนี่ยโอกาสได้อยู่ต่อเพราะว่าตำแหน่งคือแบบเหมือนเป็นตัว backup ให้กับทางเอนโซทางตรงเลย ผมว่าเอาจริงๆ potential มันพอกันทั้งคู่เว้ยคือคาสเดเราดูฟอร์มเนี่ย potential สูงอนาคตปั้นเป็นตัวหลักระยะยาว ผมว่าน่าจะได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวอยู่ที่การตัดสินใจของพอชแล้วว่านักเตะควรจะต้องแบบอยู่ซ้อมต่อไป หรือควรจะไปเล่นเพื่อโอกาสลงสนามมากกว่านี้นะครับ ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมอีกครั้งนะครับ ใครกำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันไปจัด Kodcool Perfume กันได้เลยนะครับ แล้วก็ใครกำลังหาโรงเรียนดีๆ ไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ได้เลยนะครับ เจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็เหมือนที่บอกไปพรุ่งนี้เดี๋ยวมีสปอนเซอร์เจ้าใหม่เข้ามานะครับ ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับบ๊ายบาย